ก็สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูคำสั่ง Oracle กันนะครับคำสั่งที่เราจะดูกันวันนี้เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า ADD MONTHS นะครับ ADD MONTHS ก็เป็นคำสั่งเอาไว้สำหรับ add ของเดือนนะครับ add เดือนสมมุติว่าเราต้องการเพิ่มเดือนไปอีกเดือนหนึ่งหรือว่าเราสามารถถอยหลังเดือนก็ได้นะครับ มาดู syntax กันครับ syntax ก็พิมพ์คำว่า add นะครับ แล้วก็ underscore แล้วก็ตามด้วย month จากนั้นก็ใส่วันที่เข้าไปครับ ใส่ date วันที่เข้าไป แล้วก็ใส่ integer integer นี่เป็นตัวที่บอกว่าจะ add กี่เดือนนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างง่ายๆกัน อันดับแรกเราก็ลองสร้าง date ครับ สร้างวันที่มา to date นะครับ ก็คือให้เป็นวันที่ 4 เดือน 7 2016 ก็วันที่ 4 เป็นวันนี้นะครับ แต่ผมจะให้เป็นวันนี้แล้วกว่าวันที่ 13 วันที่ปัจจุบัน ก็พิมพ์ไป 13 ครับ เรามีเดทละ เราจะใช้คำสั่งเราก็ใช้คำสั่ง add month ตาม syntax นี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ date เข้าไป แล้วก็ใส่ date ของเรานี้เข้าไปครับ จากนั้นก็ใส่ตัวเลขเข้าไป สมมติว่าผมใส่เอาง่ายก่อนเลข1ครับ เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ ปัจจุบันที่ผมใส่เดทเข้าไปเป็นวันที่ 13 เดือนนี่นะครับ เดือนที่ 7 ผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกเลข1เข้าไป add เดือน มันก็จะไปบวกให้อีกเดือนหนึ่งก็กลายเป็นวันที่ 13 นะครับ เดือนหน้าออกกันนะครับ ก็เป็นเดือนหน้าเลยครับ ก็เป็นวันที่ 13 เพิ่มไปง่ายๆ เพิ่มไปเดือนหนึ่ง ถ้าเราจะเพิ่ม 2 เดือนเราก็ใส่เลข 2 เข้าไป ดูผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็น่าจะเป็นวันที่ 13 ของเดือนนี้ครับ September นี่ครับ ลองดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็ได้นี้วันที่ 13 ถ้าเราใส่เลข 0 เข้าไป มันก็จะกลายเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ไม่เพิ่มไม่บวกวันที่ 13 แต่ถ้าเราใส่-1เข้าไปล่ะ ถ้าเราใส่-1มันก็จะกลายเป็นวันที่ย้อนหลังครับ 13 JUL แต่ตัวนี้นะครับ ก็กลายมันก็ลบอีกเดือนหนึ่งก็คือเป็นเดือนย้อนหลัง ไปเดือนนี้ที่ 13 ถ้าอยากให้ย้อนหลังไปอีก 2 เดือนแล้วก็ใส่เป็น-2ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย มันก็จะเป็นเดือนพฤษภานะครับ วันที่ 13 ถ้าเราใส่ เป็นลบ12ล่ะมันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่ได้มันก็น่าจะลบไป12เดือนก็กลายเป็น13เดือน7แล้วก็ ได้เป็น2015นะครับ ลองรันดู เห็นไหมครับวันที่13 2015ถ้าเราบวก12เข้าไปมันก็จะกลายเป็น ตอนนี้เป็นวันที่2016มันก็จะกลายเป็น13เดือน7 2017นะครับ เรามาดูกรณีที่ น่าสนใจครับสมมติว่า วันที่เราใส่ไปเนี่ยเป็นวันที่31แล้วเราต้องการเพิ่มไปอีกเดือนหนึ่ง ก็คือเดือน นี่นะครับ31มันมีเหมือนกันแต่ว่าผมจะเพิ่มไปอีก2เดือน กลายเป็นเดือน September นี่ครับ แต่ วันที่31แต่เดือน September เนี่ยมันมีแค่30วัน เรามาดูผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นยังไงกัน เพิ่มไปอีก2เดือนเดือนนี้เดือนที่7นะครับ เพิ่มอีก2เดือนก็เป็น September แต่มันมีแค่30วัน แต่ที่เราใส่มันเป็น31วันดูผลลัพธ์จะเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ ลองรันครับ จากผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็นวันที่30นะครับมันจะเป็นวันที่สุดท้ายนะครับ เป็นนี่นะครับ30ถ้าเราใส่30ไปมันก็จะเป็นปกตินะครับ30แต่ถ้าเราเป็น31วัน แต่เดือน September เนี่ยมันมีแค่30วันมันก็จะตัดไปให้เป็น30เช่นกันถ้าเราไปเดือนกุมภาล่ะ ปัจจุบันเราอยู่นี้ถ้าเราจะไปเดือนกุมภาเราก็ต้องย้อนไป -1 -2 -3 -4 -5 เราต้องไป -5 นะครับ ต้องไป -5 จะดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงครับมันก็น่าจะเป็นวันที่สุดท้ายก็น่าจะเป็นที่29ใช่ไหมครับ ลองมารันกันดูครับ นะครับมันก็จะเป็นวันที่29ก็สำหรับ ฟังก์ชันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าใครอยากจะอ่านหรือว่า มาดูก็ดูได้จากเว็บนี้ครับ Oracle ADD MONTHS เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ตรงใต้คลิปให้ครับ ก็สวัสดีครับ